เอา มาจากไหน ไปไหนมา
ท่วงแน่ท่วงแน่เขาเอามาอ่างไง
ไปไหนมา โอ้ยใส่ชุดสวยจังเลย
ไหนได้อะไรไปให้อาร์ตดู
โอ้ย
เล็บสวยให้อาร์ตดูยัง
ไหนนู่นไปทำอะไรมา ไหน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  อู้สวยจังเลย
พ่นน่ะพ่นน่ะ
โอ้จะพาอย่าง
โอ้มันจะอยู่โอ้ย
กบเกียวทำไง
มามามา
กบเกียวทำไง
ถ่ายรูปกับแม่ก่อน โอ้ย บ่ได้รูปบ่ได้หยัง
ทำให้พ่อดูสิทำให้พ่อดูหน่อย
เพชร กบเขียวเต้นยังไง
จิกกะตะจีจ่าฮะฮะ
กบเขียวเต้นไง
จ่าฮะ
นั่นเห็นไหมน้าอาร์ตเต้นให้ดูแล้วนั่นเห็นไหม
ดูดูนะอาเต้นดิเฮ้ย
อ่ะตีลังกาเลยตีลังกาเลยลูก
ฮะ
อึบ
กะตะจีจ่าฮะ
เออ เออเอา
เอา
เออ
ตักคาโดน
ไม่ยังอะไรวะเนี่ยเอากวนหน้าห้านแล้ว
เออ ไม่จอม
กวนหน้าดังแล้วโอ้ย เอาเด็ก งับเด้าจังใดกับบ่หลุดเด้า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 จังใดกับบ่หลุดเด้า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 จังใด
เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาแบบเมื่อกี้เนี่ย
เอา เด้า เอาเอาเด้าจังใดกับบ่หลุดเด้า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 จังใดกับบ่หลุดเด้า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 จังใดกับบ่หลุด
เอ อ ข้ามเอวนะข้ามเอว ข้ามเอว ฮึบฮึบเอาเดา
เอา
อ่ะ แจ็คพาเดาอยู่เว้ย เดา
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงพี่เขียวทำแล้วน่ะ
นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมกบเขียวเต้นแล้วนั่นน่ะ
พี่เขียวทำแล้วน่ะ ไหนพี่พลอยทำสิ
กบเขียวเต้นแล้ว
พลอยทำให้พ่อดูสิ
เอาเออเออเอา เออ
ตึ้ง
เออ
ถ้าใส่กางเกงเขาจะประมาณนี้แหละ ถ้าใส่กระโปรงเขาทำไม่ได้ไง
ใส่กระโปรงกับโบเต้นเนี่ยเอาฮึบ
ชกมวยชกมวยยังไง
เอาชกมวยเอาฝ่ายแดงกับฝ่าย ชกได้
ชก
หนึ่งสอง เห็นไหมนะ
แดงมาแล้วแดงเหมือนนุ่นไฟขาวกับไฟแดง
เอาชกเลยชกเลย
นี่ไง
แต่น้าอาร์ตนี่แหม่ดูน้าอาร์ตทำนี่
เนี่ย น้าอาร์ตนี่แม่น้าอาร์ตฝ่ายแดงไหมนั่น
ชกเลยชกเลย
แอะ
เออเอา
เอ
เอา กำลังแข่ง
ข่าวให้
เอาไปวะนี่
เอาไปส่งแม่
เอา เมียเปลี่ยนเล่นแล้ว
เอาเดินไปส่งที่อุ้มหน่อย
อุ้มไง อุ้มเขาไปส่งแม่แม่ไปส่งแม่
ไม่อุ้มหรอก
อะไรจ๊ะหมอนลูกไหน นี่เหรอ อันนี้ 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 อันนี้
ผ้าห่มผืนหนึ่งมันอยู่ไหนหรือบ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย